ขั้นตอนการอัปโหลดวิดีโอลง YouTube ขั้นตอนที่ 1 คลิกที่ไอคอนขวาบน ขั้นตอนที่ 2 สำหรับคนที่ลงคลิปวิดีโอเป็นครั้งแรก ให้คลิกที่สร้างช่อง ขั้นตอนที่ 3 เราสามารถเปลี่ยนรูปและชื่อได้ หลังจากนั้นคลิกที่สร้างช่อง เมื่อสร้างช่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่อัปโหลดวิดีโอ ขั้นตอนที่ 5 คลิกที่เลือกไฟล์ ขั้นตอนที่ 6 จะปรากฏหน้าต่าง ให้เราเลือกวิดีโอที่ต้องการอัปโหลด จากนั้นคลิกที่ Open ขั้นตอนที่ 7 กรอกชื่อและคำบรรยาย พร้อมเลือกรูปภาพขนาดย่อ เสร็จแล้วเลื่อนหน้าจอลง หมายเหตุ ซ้ายล่างเป็นการแจ้งข้อมูลการอัปโหลด หลังจากเลื่อนหน้าจอลงมาแล้ว ขั้นตอนที่ 8 ให้เลือกหัวข้อ ไม่ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก เสร็จแล้วคลิกที่ถัดไป ในหัวข้อองค์ประกอบของวิดีโอ ให้คลิกที่ถัดไป ในหัวข้อการตรวจสอบ ให้คลิกที่ถัดไป ในหัวข้อระดับการแชร์ ให้เลือกสาธารณะ และคลิกที่เผยแพร่ ขั้นตอนสุดท้าย คลิกที่ไอคอนตามภาพ เพื่อคัดลอกลิงก์สำหรับการแชร์ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการอัปโหลดวิดีโอลง YouTube ขอบคุณครับ